คลิปนี้จะสอนเกี่ยวกับการสร้างเสื้อปกด็องต็องมีฐานนะคะ โดยลักษณะของเสื้อในคราวนี้จะมีลักษณะเป็น เสื้อที่เป็นกระดุมหน้า แต่มีซิปหลังนะคะ ตัวเสื้อตัวนี้นะเราจะทำเป็นเสื้อแบบเข้ารูปนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบไม่ฟิตนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกระดุมหน้ามันจะบิดได้นะคะ ตัวเสื้อก็จะมีการตกแต่งเป็นชิ้นผ้าแล้วก็สอนการสร้างปกคอเสื้อ ซึ่งมันจะเป็นแบบที่คล้ายๆกับเชิ้ตนะคะ แต่ว่าก็จะไม่เหมือนเชิ้ตเป๊ะๆก็จะมีการแผงเป็นวิธีการสร้างปกด็องต็องมาร่วมด้วย ขั้นแรกนะคะ เราก็มาเริ่มจากการ เตรียมกระดาษก่อนนะคะ โดยที่ว่าเราเนี่ยจะเว้นจากริมกระดาษอันนี้เข้ามานะคะ ประมาณ 2 เท่าครึ่งนะคะของขนาดสาบกระดุมที่เราคิดว่าเราจะใช้ นะ โดยปกติแล้วนะเราก็จะใช้ประมาณ 2 เซนนะคะสำหรับเป็นกระดุมแต่ปัจจุบันเนี่ยจะชอบนิยมใช้กระดุมที่ค่อนข้างเม็ดใหญ่นิดนึงนะคะแล้วก็เพื่อเลี่ยงปัญหาไม่ให้เวลาใส่แล้วเนี่ย กระดุมมันล้างแล้วเหมือนกับว่า มันบังกระดุมได้ไม่สนิทนะเราก็จะใช้เป็นประมาณนิ้วหนึ่งแทน ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบที่นิยมมากกว่าในปัจจุบันนะคะ จากนั้นเราก็ เลยจะเว้นจากริมกระดาษตัวนี้เข้ามาอันนี้เอาไว้ประมาณ 6 เซนนะคะ แล้วก็จากทางซ้ายนะที่จะเป็นส่วนที่เป็นเส้นกลางหลังนะคะ เราก็จะเว้นเข้ามาประมาณ 1 นิ้วนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะทำเอาไว้เป็นซิปใส่ด้านหลังด้วยอ่ะทำไมถึงมีทั้งข้างหน้านะคะที่มีกระดุมอยู่แล้ว แล้วก็ทำไมถึงมีซิปด้านหลัง นั่นเป็นเพราะว่าในรูปสเก็ตที่เราจะทำกันนั้นจะมีชิ้นผ้าเนี่ยคาดทับอยู่ตรงกลางนะ แล้วมันก็เลยทำให้ถอดได้ยาก เราก็เลยจะเลือกที่มี ซิปไว้ที่ด้านหลังแทน แล้วกระดุมอยู่ที่ด้านหน้า ซึ่งนั่นหมายความว่าตัวที่อยู่ด้านหน้านั้น เราอาจจะทำให้เป็นกระดุมที่แยกกันแบบทั้งสองฝั่งได้เลย หรือเราอาจจะเลือกทำเป็นแบบหลอกก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ จากนั้นเมื่อเราตีจากริมกระดาษนี้เข้ามาสองฝั่งแล้วแบบนี้นะ เราก็จะได้เส้นกลางหน้ากับเส้นกลางหลังมานะคะ เส้นตัวนี้ก็จะเป็นเส้น กลางหน้านะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเส้นกลางหลัง แบบนี้ จากนั้นเราก็จะเริ่มวัดจากริมกระดาษด้านบนค่ะ วัดลงมา 10 เซนทั้งสองข้างแบบนี้นะ 10 เซนนะคะ เพื่อเอาไว้สำหรับเป็นเส้นตำแหน่งของเส้นคอ พอเราได้จุดที่เป็นคอแล้วเราก็จะมา วัดเส้นกลางหน้ากันต่อ เราก็จะใช้เส้นขนาดความยาวจากคอถึงเอวนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นของคนไทยที่สูงไม่เกิน 170 เซนเนี่ย เราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 35 เซน อย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่สูงไม่เกิน 160 เนี่ย บางคนก็อาจจะใช้แค่ 34 ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดหน้าอกด้วยนะ เคสนี้นะคะ อันนี้ 35 เราก็ติ๊กไว้ทั้งสองฝั่งแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการแบ่งครึ่งค่ะ 35 แบ่งครึ่ง 17.5 และแบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งก็คือ 8.75 แบบนี้ ทำแบบเดียวกันทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้ จากนั้นก่อนที่เราจะตีเส้นค่ะ เลื่อนมาที่ด้านล่างต่อ จากตรงตำแหน่งนี้ที่เป็นตำแหน่งเส้นเอวเมื่อสักครู่นะคะ เราจะวัดจากเอวถึงสะโพกลงมา ในกรณีที่ของคนที่ไม่มีไซส์นะคะ แล้วแต่ว่ามีไซส์มาตรฐานที่คิดว่าจะใช้ได้อยู่เนี่ย มาตรฐานคนไทยที่สูงประมาณ 160 เซนไม่เกิน 170 เนี่ยจะอยู่ที่ เอวถึงสะโพกคือ 20 เซน นั่นหมายถึงสะโพกเล็กเนี่ย เอวถึงสะโพกเล็กคือ 10 เซน สะโพกเล็กถึงสะโพกใหญ่ 20 เซนนะ แล้วก็คือคำนวณคร่าวๆไว้ประมาณนี้ อันนี้คือมันไม่ strict มากเนาะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้เส้นสะโพกเล็กกันนะคะ ก็เลยเหมือนกับเป็นทางผ่านเฉยๆ ก็เราแค่คำนวณคร่าวๆเอาไว้ประมาณนี้ จากนั้นก็จัดการตีเส้นเชื่อมทั้งหมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับการตีเส้นนี้นะ แล้วก็กำหนดเส้นกันนิดหนึ่งนะคะ จากคอลงมาอันนี้จะเป็นบ่านะคะ ตำแหน่งเส้นบ่านี้คืออยู่แถวๆไหนนะ ก็คืออยู่แถวแนวจุดรอยต่อระหว่างแขนกับช่วงตัวค่ะ คือแถวๆรักแร้ นะ ช่วงพับแขนนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นเส้นอกค่ะ อันนี้ก็คือช่วงหน้าอกของคุณนะคะ ต่อมาเป็นเส้นเอว นะ สะโพกเล็กกูจะเขียนเป็นซพลนะคะ แล้วก็สะโพกใหญ่ค่ะ สพยแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะกับการกำหนดขนาดพื้นที่เส้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มในขั้นตอนถัดไปกันนะคะ